พีกาเกตครับ แยก DCP อันนี้วงสองนะครับวงสองก่อนนะ
เฮ้ย อย่าขัดขวางกู กูจะเปิดพันสอง
นะครับผม
โคตรเจ๋
วงสองนะจ๊ะ อ่า
อื ม
เราต้องดูสิเราต้องดูอีกไหมว่าซองมันแถมให้อะไร
ต้องแถมไหมไม่ต้องแล้ว
ไปดูคลิปที่สาม
เออ
ที่ถ่ายคลิปแรก
ไปดูคลิปนี้เลยครับ คลิปวงสามนะครับ
นะครับ
ช่วยกันเปิด
อ่ะเลือกเลยเลือกเลย ใครช่วยแยกให้หน่อย พี่พีเอาได้เลยนะ อย่าแก่นะ
อ๋อไม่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 
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่กล้าแตะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เก็บไว้เปิดวงตัวเอง
ตอกตอกตอก
ไม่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 กล้าแตะไม่กล้าแตะไม่เป็นไร
จึ๊บ
เหมือนเดิมนะแยกสี SP อยู่บน
อ่ะ AP
ครับ
สีเขียวอ่ะสี
พูดถึงก็มาเลย
สีเขียวเลยครับผม
เขียวตัว
แดงจ้ะ
มามา มาแล้วนะไปหนึ่งมาแล้วนะ มาแล้วนะ
ฮะ
แล้วแล้วก็อันนี้
ฮะคิงมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ม่วงสามใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า ม่วงอยู่ไหนวะ
ตัวนี้ไม่คุ้นหน้าพี่ น่าจะไม่ใช้ตีไว้ว่าไม่ใช้
อืม
ใช้อยู่ใช้อยู่
ทำอะไรได้พี่
เหลืองตรงกลาง ตามบล็อกที่แล้ว น้ำเงิน
จึ๊บ
ผมค่อยรอซื้อสิ
ครับ
เบบี้สาหัส
เบบี้สาหัส
ยังไม่มายังไม่มา
อืม
สีเขียวธรรมดา
วงของพี่บ้องนะครับผม
เหลือง
นะครับ วงของพี่ป้องแต่สีเขียว
ยังไม่แอบ อีพีแดง
ไอ้ผีแดงจ้า
เอ้ยแด
เออได้มาแล้ว
งโอ
เฮ้ยได้ครับโอ้ยโอ้เคครับ
ใบหนึ่ง
โอเคครับ
ใช้ยาวเหรอ
นี่มิตรหมายอันดี
ใจยาวใจยาว
ได้มาแล้วใบหนึ่งลายลายเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่นะมาหิงสาเลย <laughs> หิงสา
ลายลายพี่หรือว่าตัวบุญ
หลาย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 
ชึบอ่ะ เขียว ธรรมดา
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือง
กล่องหนึ่ง
แดงธรรมดา
แดง
ห้าใบนะครับ โดยประมาณนะครับผม
อืม
เอา
มีขายแยกไหมครับ
ติดต่อพี่กัดเกมครับ
โอ้ยบรูซ
บูสีม่วงครับอืม
โอ้ บรูซเอพี
อีกสองใบ
ลายเซ็นออกไหมดูกัน
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ป้องจะรวยไหมนี่เศรษฐี
ใครเป็นเจ
มีอะไรเปลี่ยนเศรษฐี
ใครเป็นชั้นละสี่ชั้นละสี่
โอ้
อืม
สีเทาออก SP
อีกใบเดียว
โอ้นี่เฉลี่ยดีนะ ของแรกมาถึงเฉลี่ยดีเลยอ่ะ
จริงจริงจริงเฮ้ยซองที่เหลืออยู่ที่แครน
อื
โอ้โหอ่ะเหลืออีกสองอัน
ม
นี่แหละ
เขียว
เดี๋ยวดีนะไม่รีบฉีกไอ้เหี้ยอยู่อยู่ตรงหัวเลย
เอ้
ต่อไปบอกว่าต่อก่อนนะจ๊ะต่อกัน
ย
ขอโทษครับพอดีไม่ใช่นักต่อ
ก่อน
ชอบเกาะ
เอ้ย
SP ข้างในอีกใบหนึง
นี่อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่
สีแดงเปล่า
สีอะไรครับสีอะไรฮะ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่อยู่นู่น
เอา
เนี่ยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ไม่เลย
เดี๋ยวรู้นะ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น อยากเห็นใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเห็น
อยากเห็นใบพันสอง
หนึ่ง
เออ
โอ้ได้ได้ได้น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินครับผม
น้ำเงินอ่าขาดยังขาดเหลืองยังขาดเหลือง
โอ้เหลืองไม่ออก
เหลืองไม่ออกบล็อกนี้
ไม่ออกแล้วจ้า
ครับผม
เดี๋ยวครบห้าแล้วนะครับ
อ่าครบแล้ว
ม่วงแล้วก็แดง
หมดแล้วไหม
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดละ
หมดแล้วขอทิ้ง
ครับ
เอ๊ะมีตกหล่นไหมนะ
ตกลงตกลงไอ
พี่ป้องกี่พี่ป้องกี่โมงอยู่
อ่า ตอนนี้ห้าโมงตรง
ได้
อ่ะรีบอ่ะ
แต่ก็รีบนะ
เอ้ยอย่ารีบดิอย่ารีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดพันสองให้พี่ก่อน
นี่นี่นี่
เอาวงสองให้ครบก่อนอ๋อมาต่อ
จัดไปวงสองครบก่อน
สูงไว้ก่อน
ต้องแยกกันแหละ
speedrun นะเดี๋ยวผมช่วยเปิด
speedrun
ไอ้ speedrun ขาดนะ
ส speed run ไม่ว่าแต่อย่า speed พูดก็พอ
เอาไปเดี๋ยวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
จริง
ครับ
อ่ะ มีขายแล้วเว้ย
มี
อะไรขายพี่ตอนนี้
มี
หลายปีแล้ว
อืม
ไม่ตอบอ่ะ
spoil
บอกว่าอะไรขายก็ได้ยกเว้นดราก้อนเอ็มพายเลย
spoil spoil ให้ว่ามันแพงมาก ๆ เลยในยุคนั้นอะ
G unit
เฮ้ยไม่ อ่ะ เบบี้สาหัส
บีวิสาหัส
อ๋อมาแล้วพี่
โอ้อีแล้ว
มาแล้วอุ้ย
เอ้ย
คือทำไมไม่ลายเซ็น
โอ้ยได้ได้กี่บาทครับอันนี้เอาเอาผิดไปผิดไป
อ่ะอันนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แต่ก็
อันนี้ม่วง
อันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่อยากได้ลายเซ็น
โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมาเอามาทำเหี้ยอะไรสองใบ
ใส่เป็นเรียกการ
โอ้ยสามใบแล้วแดง แป๊บเดียว
อืมใส่เป็นหลักธรรมไงจำว่ามี
เออตอนนี้ตอนนี้เอามาสองใช่ไหม
เออ
มันชื่อชื่อมาจากภาษาบาลีไงพี่โบนี่
ให้จำ ภาษาภาษาใช่
ใช่ สันสกฤตสันสกฤต
อ่าภาษามาลี
สันสกฤต
เฮ้ย
มาลี
เฮ้ยเฮ้ย
โถน้อง
สันสกฤตสันสกฤตอินเดีย
โดยี่สิบบาท
จริงๆจริงๆพอมันเป็นสีญี่ปุ่นมันดูเท่อะ
ระวังงูจงอางนะ
เออสนุกดีวันนี้พี่
แน่นอน
ผมดูทุกคืนเลยนี่ไม่ได้ทำ
ไม่น่าเลย
เมื่อวานแตกเป็นผียายนุ่นอยู่
เลยเป็นหน้าซีอุยคางซีเค
อืมน่าสิวดิ
สีเทา
สีเทานะครับผม
จริงผมเปิด
อ๋อเทาสองใบ
เปิดไปเปิดมาไม่ออก SP เลย
เฮ้ยเหลืองไม่ออกเลยอันนี้
ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีกสองใบ
อืม
ไอ้เหี้ยที่นึกว่าไอ้เหี้ยของดีกว่า
โอ้ SP สีม่วงจ้ะ
นี่
อ่าสีม่วง
สีม่วง
เหลืออีกใบหนึ่ง
ได้สองใบแล้วดวงดีจังบ้องนี้
อืม
วงนี้ดวงดีจัง
เริ่มในสีเหลือง เอ้ยกูไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวเรียกเรียกหามันเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้จริงอะ
เมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่นคัดคัดออกคัดออกเลยหนึ่งเลยหนึ่ง
นี่กี่ใบแล้วนี่ หก เจ็ดแปดเก้าเหลือสุดท้ายนะครับ
เราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีคอมพีหรือเปล่า
เอ จะมีไหมฮะ
ผมรอเป็นพี่สหาย SP นะ
ที่สหัส
ไม่ใช่ว่ะ
หมดแล้วจ้าเฮ้ยบล็อกนี้เรียกว่าบล็อกแรก
เหลือง เทาแดง เอ้ยเอพีอยู่นี่
จริงเหรอ ใช่เหรอ
อืม
ใช่ใช่
ใช
มัน
่
ใช่
นอกจากว่าใครแยกผิดแล้วอยู่นี้
อืม
เนี่ย
แน่นอน
น่าจะอยู่
อ่ะพี่ดูไปหลังสุดเลย
เป๊ะ
อ่า
อ่า
เป๊ะ
สีม่วง
น้ำเงิน
ม่วง
ออกเยอะจัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
สี่ใบเลยเหรอ
ชิงกับแดงอยู่
เขียวใบเดียว ดีนะผมบล็อกสามนี่
ใจเย็นใจเย็น speed
ใจเย็นๆเรามาแค่ครึ่งทางเท่านั้น
แรงไปก็มี เอาเอาไปรวมไปนี่ไปรวม
อืม
มา
เอา
ให้หน่อย
ตอนนี้ก็มีอย่างเดียวคือสีเหลือง
ว่าไหม
เอ้ยมีก็ดูพันสองผมอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ยอย่าเรียกหาสิพี่ เดี๋ยวมันก็มาพอดี
เออ
มันมาแล้วเพื่อนผมจะได้ห้าพันยังไงอะ
อืม
เฮ้ย เราทำได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นๆรู้รู้ว่าต่อเก่งแต่ใจเย็น
ชอบตอบ
โอ้โหใส่ลับ
โอ้โห
โอ้โหเทา
แต่ว่าไม่มีลายเซ็นเนอะ
มีเซรั่มมีลายเซ็นด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มี
เทาแล้วก็เขียว
โอ้แดงเยอะแดงเยอะ
แดงเก่งไหมครับบล็อกนี้
โอเคพี่ก็เกมครับ
โอ้โห
ก็ก็ถือว่าเก่งกว่าเดิม อ่ะ
หัว
โอเค
หัวเราะทำไมพี่บีมันก็ต้องเก่งดิมันอยู่ที่คนเล่น
ก็ก็ได้อยู่นะ
เอออยู่ที่คนเล่น
แก้คุกได้อยู่นะ
จริงพี่
เก่งเก่งกว่าเดิมเก่งกว่าเดิม
ตั้งบล็อกสี่แล้วมันจะไม่เก่งได้ไงวะ
อาจจะสายยูจีนเก่งก็ได้
รอดู
ยูจีนมีเกรดสี่ไหม
มะ
ไม่มีพี่มี
ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
ร่างใหม่มีร่างใหม่
เอ้ย แล้วใครวางสลับกันอีกแล้ว
ผมไม่
เอาไอ้หนู
ผมหรือเปล่า ตาลายอยู่
น่าจะน่าจะ
โอ้ สีม่วงอีกแล้ว
มั่วอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ยบล็อกนี้น่าลงสีม่วงจริงนี่
อืม
เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเหลืออีกสามใช่ไหม
เลขสาม
ยุงไม่ออกเลย
เอ้ยอย่าพูดเป็นลางเดี๋ยวมันออก
เออ
ดีแล้ว
โอเค
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มาแล้วครับ
อุ้ย
เฮ้ยมาแรงมาก
เลย
เฮ้ยเอ็กพ
อะแดงกับม่วง
มาแล้ว
ราเดีย
มาแรงจัดอะแดงม่วงนี่
เหลืออีกสอง
แดงม่วงครับ แดงม่วง
เอ้ยนี่ถือว่าป้องก็เลือกถูกนะ
นี่
ยัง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 บอกไม่ได้
พูดถึง ไม่ป้องก็เลือกถูกอยู่ก็สั่นอยู่นะ
ยังบอกไม่ได้
ถ้าพี่ได้บล็อกนั้นไปนะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูกูหลุดค่าซีพีตั้งแต่กูเปิดมาเลย
พี่เอา
เออโอเคไอพีม่วง
อ่ะเหลือสอง
ม่วง
ม่วง อันนี้
ระวังไหลระวังไหล
เหลืองสองต่อสุดท้าย อาจจะเป็นแดงก็ได้พี่
ต้องเป็นแดง
มันต้องมันต้องมันต้องเหลืออีกอีกหนึ่งใช่ไหม
อ่า
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะเดี๋ยวสุดท้าย
อ่า เอาเหลือหนึ่ง
ทิ้งไปยัง
เอ้ยสีกูได้หน่อย
โอ้สีม่วงอีกแล้วจ้า
ไม่ไม่ไอเอาเฉพาะด้านในก็ได้
สีม่วงอีกแล้วพี่ใบสุดท้าย
ออกละ
อ๋อออกแล้วเหรอ
สีม่วง
อ๋อ ไม่มีบั๊กเลยเว้ยเฮ้ย
ฮะกล่องสุดท้าย
ว้า
ว้าว
ว้า
ว้าว
เอ๊ะอย่าเพิ่งว่ากล่องสุดท้ายอยู่ด้วย
อยู่นี่เหรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอพีออกหมดแล้ว
เฮ้ยหลุดเลทหลุดเลท
เกินเลท
ตอนนี้
อาจจะเป็นอะไรสุดยอดสุดยอดก็ได้
หลุดเลทมาสิ
ไม่มีอะไรแล้ว
จริง ไอตัวโยกไอพีเมื่อกี้
เอาหลุดเลท
มา ได้เวลาแล้วอีกบล็อกหนึ่ง
มา
เขา
จริงจริงจริง
สปริง
ไปชวิง
ปกติ SP มันแยกขายได้ไปเท่าไหร่พี่
มันแล้วแต่ไม่ไม่ก็ไม่รู้ไม่สันทัดพี่ก็เหมือนน้องเนี่ยงงๆเหมือนกัน
แล้วหนึ่งใบ
เดี๋ยวนี้ขายถูกหรือเปล่า ได้
SP อ่ะพี่ว่าแล้วแต่แล้วแต่
แล้ว
แล้วแต่
แล้ว
แต่ร้าน
ใบชัย
แต่แล้วแต่คนแล้วแต่ลาย
เออแล้วแต่แล้วแต่ร้าน
อ่า
แต่
ร้านไหน ร้านไหนเยอะก็ราคาถูกหน่อย
หรือเปล่า
อย่างเช่น P.B Card Games แน่
อืม
ราคาถูกแน่พีงานเกมใจดี
อย่าลืมต่อก่อน
ทุกโลก
ราคาถูกเสมอสำหรับลูกค้าที่อยู่กันมานานนะครับ
พี่กันลดค่า
อืม
CP ให้หน่อย
มูลค่าซีพี
ไม่ได้น้องออกเยอะนี่ออกเยอะ
เออออกเยอะแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่สีเหลือง
เออ
แล้วเขาเป็นลูกค้านานเท่าผมเปล่า
เออ
อ๋อไม่นาน แต่เราก็ต้องมีมนุษยธรรมสิ
ครับ
อันนี้สีเขียวยังหนึ่งใบอยู่เลย
ถ้าถ้าเหลืองไม่ออกเลยนี่แปลกนะเนี่ย
ก็เลยไม่ออกก็
ก็ก็อยากเห็นเรื่องแปลกๆวะล่ะ
ลองดูสิ ไม่ออกจริงเหรอ
เออ
เอ้ยอยากขอแรงเดี๋ยวพันสองผมทะลอก
มันอยู่ใน bumper กูอะไรอ่ะ
อะอะไรคือ bumper พี่
โอ้ สีเขียวจ้ะ โอ้
อ่าเมื่อกี้อ่ะออกมาเพิ่งใบแรกใช่ไหม
โอ้พูดถึงก็มาแล้วฮะอย่างน้อยเกต
สองใบไหมใบเดียวอ่ะใบเดียว
อย่างในบล็อกนี้เกตสี่ก็ยังดี
เออ ได้เกรดสีก็ดีอยู่นะเนี่ย
ดีอยู่เท่าไหร่
ดีอยู่แปลว่า
อืม
มันอาจจะราคาใบหนึ่งราคาเท่ากับไอ้มังกรกระดูกสองใบเลยก็ได้นะพี่
อืม
กล้าโพสต์ขายไหมล่ะ
ไม่กล้า
อ่า
แล้วมังกรกระดูกคืออะไรวะ ไอ้บล็อกวีเหรอ
ไอ้ซอก้าเมื่อกี้อะพี่
พี่หมูได้สองใบ
อ๋อ
มันจะราคาเท่ากันเลยก็ได้
อ่ะ SP เหลืองใบแรก
เฮ้ย ในที่สุด
โอ้
โอ้
สีเหลือง
เฮ้ย
ยโกรธ
มาแล้ว
เอ้ยยินดีด้วยครับ
สีเหลืองจ้า ไอ้สี
โอเค
โอ้ย
ครับ
มาต่อเนื่องมาต่อเนื่องบอก
มาต่อเนื่อง
จริงจริง
แล้ว
ฮะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งนับก่อนเอฟพีเหลือกี่ใบ นับก่อน นับก่อน
สอง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเปิดอย่าเพิ่งรีบเปิด
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเหลือสองใบ
ฮะเหลือสองใบ เหลือใบเดียวละ
อ้าว
อ้าวอ้าว
อุ้ยมาแรงมาแรงไป
โอ้ สีเทาจ้าใบสุดท้าย
เออ
อ่าเหลืองสองอีกแล้ว เหลืองสองใบอีก
เฮ้ย
ครับ
แล้ว
ตอนนี้คาดหวังเกิน rate แล้วแหละ คาดหวังว่าสิว่าเกิน rate มันจะอยู่ในมือพวกเราอะ
เสือแม่งเอ้ย
ไม่ได้ตั้งสี่ใบ
ก็เดียวแต่ไอ้เฮียนี่มาซ้ำทำไมวะ
อืม
ของดีของดี
จริงของดีเฮียเอาไปเถอะ
พี่อย่าไปเทรดนะพี่พี่เอา
อ่า หมดแล้วนะไอ้อีกซองหนึ่ง
เดี๋ยวอีกสองสอง
เฮ้ยเฮ้ยเผื่อเผื่อหลุดเลทเผื่อหลุด
อ่าโอเค
เออ
เลท
หลุด rate
เผื่อเผื่อรุ่นเลดรุ่นเลด
ครับผมว่าเคเคเหมือนแบทเทิลอะ
เพื่อแถมไอ้ลายเซ็นมา
หลุด ไม่หลุด
เออ
เออ
ไม่หลุด
ไม่หลุด
พอดีเวท
โอ้โห สุดยอดได้สีแดงมาตั้งสามใบเหลือเชื่อ
เอาทุกอย่าง
อ่าวงสองจบแล้วจ้า
ผมขอให้เหลือเศษสีม่วงเยอะๆนะพี่เดี๋ยวผมได้